สวัสดีค่ะมาซื้อผักมาซื้อ อันนี้จะซื้อสับปะรดไปแกงส้ม โอ้ยพูดที่30หรือ30เหรียญ200ที่นี่มีผักแบบนี้ประมาณนี้นะ มีผักประมาณนี้
ใจฉันจะใส่ผักอันนี้ด้วยนะ
เออซื้อมา
ฉันชอบ
อ๋ออะไรวะหอมโอ้ใส่ไหมเธอจะใส่อะไรล่ะ
ใส่อันนี้ไหม ใส่ไหม ใส่นี้ก็ได้นะ
เออได้ อันนี้จะเอาไว้ผัดไหม
ฮะ
เออ
ไม่ใส่แกงส้มด้วยไง ไม่ใส่แกงส้ม
เออได้ ไออะไรแล้ว หอมหอมอะไรนะกระเทียมขาวมีแล้วเหรอ
กระเทียมมี
พริกแห้งมีแล้วนะ มันจะได้แดงไงเธอพริกแห้ง
จริงๆอันนี้เราก็ใส่ได้ใช่ไหม
ได้
แล้วจะเอานี้ด้วย เอานี้ด้วยนะแก
อืม มะนาวมียัง ก็พริกแห้ง นะคะตรงนู้นส่วนตรงนู้นเขาจะขายไข่ส่วนตรงนู้นเขาขายพวกปลาพวกอะไรแบบนี้แต่ว่าหมูต้องไปซื้ออีกที่หนึ่งเปล่าไม่เห็นหมูนะที่นี่เพราะว่าอิสลามหมดเลย ไม่หรอ เขาก็ทำงานเหมือนบ้านเรานั่นแหละเห็นไหมแต่เวลาเขาไปเที่ยวบ้านเราอ่ะเขาก็ จ่ายเงินแบบเป๊ะๆไงเวลาเขาไปเที่ยวบ้านเราเขาก็ทำงานเหมือนบ้านเราแหละนี่เหมือนกับ ว่าเกี่ยวหรอกว่ะ แอบดูก็ใช่อยู่นะ มันเป็นตลาดใหญ่นะที่นี่อ่ะมีผักเขาเห็นไหมมีเหี่ยวเหี่ยวไหมไม่มีนะดูพริกสิ เป็นตลาดใหญ่นะไม่ได้ร้อนนะข้างในนี้นะ ผู้ชายก็มองกระเทยยิ่งกว่า <laughs> คือเป็นดาว ใช่เริ่ม มองกระเทยแล้วค่ะ ซื้อของนิดเดียวแต่ว่าใช้รถเข็นแบบนี้ค่ะ เฮ้ยทำมาถึงจะทำแกงส้มให้เพื่อนสาวแต่ว่าใส่หมูอะไรหมูไม่ใช่สามชั้นนะเป็นหมูสี่เป็นหมู อ่ะผู้ชายจิกละ ผู้ชายจิกแล้วหนึ่ง ผู้ชายจิกแล้วหนึ่ง เท่าไหร่นี่
17เอง
17เองเหรอ
โอ้ได้ทั้งหลายอย่างได้ผัด อยากได้พริกนี่ไปตำพริกจังเลยอ่ะ
เอาอะไรจะตำน้ำพริกอะไร
น้ำพริกสดไงพริกแบบ
น้ำพริกแบบบ้านเธอเหรอ
โอ้
หรอ
อะไรแบบ
ผู้ชายแอบมองกระเทยค่ะ อะไรนะ
อยากกินน้ำพริกบ้างถ้าเราแก่แล้วนะเราต้องแบบ กินอะไรที่มันแบบว่า
เราแก่แล้วเราเป็นกระเทยแก่กระเทยเฒ่าเราต้องกินพริก หน้าตาเราจะหวาน <laughs> ตาเราจะหวาน ได้อยู่นะเสื้อเขียวนะ นั่นนะสิ จะมาใส่ตลาดแล้วจะมาซื้อกับข้าวหรือจะมาดูผู้ชายอะ <laughs> แล้วนี่อะไรอีกอะ อุ้ยอีดอกทอง นี่คืออะไรวะ อ๋ออันนี้มันคือเหมือนถั่วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไปทอดอะไรอย่างเงี้ย เอาไปทอดใส่ในแกงอะไรอย่างเงี้ย ของมาเลเซียนะ ทำแกงส้มไงต้องสาวจะกินแกงส้ม อันนี้ทั้งหมดนี้ถ้ามาซื้อตลาดนี้17 เหรียญเองนะ ได้หลายอย่างอันนี้30
ฟัง
ทำน้ำพริกแบบเหนือเหรอ
ใช่
ไปไหนต่อ
เสร็จแล้วอ่ะ แต่วันหลังเรามาซื้อปลาไปทอดเนาะปลา
เดี๋ยวเราก็มาซื้อปลาเราซื้อปลาตัวเล็กๆไง ไอ้กุ้งไง นี่มีแบบว่าของเต็มเลยเห็นปะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้32ไอ้ดอก พุทธจิกค่ะ ปลาอย่างนะสดๆเยอะเลย มา
Kita bertentu dulu.
ผู้ชายของเพลง เอานี่ไก่ อันนี้ไข่ อันนู้นผักใบเขียวเต็มเลย ตลาดใหญ่นะ อันนี้ราคานะ มี18เหรียญมี17เหรียญมี17มี13มี12มี11อะไรแบบนี้ อันไข่ไก่ อายำนะคะ อันนี้ไปกินข้าวเลยก็ได้ กลับแล้วเดี๋ยวไปทำธุระก่อน อันนี้มันคือขนมน่ะ ขนมสลาม
Satu berapa ya?
4เหรียญเหรอ4เหรียญ4เหรียญ30 บาท นะ หนึ่งชิ้น อะไรอะ
Sarene ala.
ของดูของสิ ของซื้อเต็มเลย ให้ของกินค่ะ ของกินแล้วก็ทำกับข้าว <coughs> ว่าไอค่ะ I love you I love you อ้ายซื้อเครื่องซักผ้าไหมคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะจะไปขึ้นรถแล้ว